สวัสดีค่ะ อาจารย์หน่องนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุพิชชา โตวิวิชญ์ค่ะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยก็ทาง Museum Siam ก็มีการจัดตัว Cultural District ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนั้นก็เป็นการชวนดีไซเนอร์นะคะมาทำงานด้วยกันกับทางอาจารย์ แล้วก็ มีพี่ๆแม่ค้าที่ปากคลองมาร่วมกันนะคะ ส่วนปีนี้ก็ผมแบบว่าพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นปีที่ Museum Siam ออกไปจัดอยู่ข้างนอกตัว museum นะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าที่มันน่าตื่นเต้นที่ครั้งนี้ไม่ได้อยู่แต่ในรั้วของ Museum Siam แหละ เป็นการออกไปข้างนอก เราก็เอ้ยโหอันนี้น่าสนุกยังต้องขอมาเล่นด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจที่เป็นการเล่นกับย่านอย่างออกไปข้างนอกไปในที่ที่จริง ๆ แล้วเงี้ยค่ะ แนวคิดก็จะเป็น Art in the Hotel นะคะที่ทาง Museum Siam ได้ริเริ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าน่าสนุกมากเลย เพราะว่าในช่วงที่โควิดเนี่ยมันก็จะซบเซาเนาะแล้วก็ ทำให้เราลืมไปแล้วว่าการไปโรงแรมเป็นยังไงนะคะ อย่างในงานปีนี้นะคะก็จะเป็นความร่วมมือกันของคณะสถาปัตยศิลปากรนะคะ ร่วมกับ เพจ Human of Flower Market นะคะแล้วก็ร้านดอกไม้ .com นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเครือข่ายของพี่ๆแม่ค้าหลาย ๆ ร้าน มีคนในร้านที่ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากเลยนะคะเป็นการทำงานร่วมกันของ 3 ภาคีหลักนะคะ ปีนี้เราใช้ธีมว่าปากคลอง Pop Up นะคะ แล้วก็ เป็นการตั้งชื่อธีมว่า Red Window นะคะ Yellow Sunrise แล้วก็ White Monster นะคะ ทำไมถึงเป็นอันนี้ก็คือว่าเราอยากเอาดอกไม้จากปากคลองนะคะ ให้ออกไปอยู่ข้างนอกปากคลองก็เลยใช้ชื่อว่าปากคลอง Pop Up นะคะเหมือนกับมันไป pop up อยู่ไปสร้างความสดใสสร้างสีสันให้กับย่านเก่านะคะ ที่แรกนะคะที่เป็นพื้นที่ของวิลล่าเดอพระนครเนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Red Window นะคะ ซึ่งเราเลือกใช้ดอกไม้สีแดงเป็นหลักนะคะ เพราะว่าอย่างที่ โรงแรมเนี้ยเดิมเขาก็เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็น จีนที่เราอยากจะนำมานำเสนอนะคะในเชิงอัตลักษณ์ แล้วก็เราเล่นกับกระจกที่เป็นหน้าต่างนะคะที่เชื่อมกับภายในภายนอกนะคะแล้วก็ถ้ามองมุมนึงเนี่ยมันจะดูค่อนข้างเรียบร้อย อันนี้เป็นความตั้งใจว่าอยากจะเล่นว่าถ้ามองจากมุมตรงเนี่ยจะมีความเป็นเรขาคณิตแบบสมมาตรคล้ายๆกับเวลาเราเห็นผังของบ้านจีนเนี่ยเขาจะเน้นความสมมาตรเพราะว่ามันเป็นมงคลอะไรเงี้ยนะคะแต่พอเรามองจากด้านข้างเนี่ยมันจะดูมี volume ของดอกไม้อะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โรงแรมเขามีความสวยงามมากแบบเรียบร้อยมากเราก็อยากจะให้มันดูเรียบร้อย แต่พอเราดูด้านข้างปั๊บมีชีวิตชีวา มีความออร์แกนิกของดอกไม้ที่มันเหมือนอยู่ในย่านเก่า มันก็แม้จะตึกจะสวยแค่ไหนข้างในก็ยังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งคือ The Deck นะคะ by Arun Residence อันนี้ชื่องานว่า Yellow Sunrise นะคะ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่แบบรุนแรงมาก เพราะว่าเป็นมุมที่มองไปแล้วเห็นพระปรางวัดอรุณแบบชัดมากเลยนะคะ เราก็เลยลองใช้ธีมที่ว่า Yellow Sunrise ก็หมายถึงว่าอย่างวัดอรุณเนี่ยเราก็รู้แล้วเป็นวัดที่เอาไว้ ดูยามพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะแต่มันก็แปลกดีที่ด้วยไลฟ์สไตล์เราแบบคนเมืองในทุกวันนี้เราไม่ได้ไปไหว้พระตอนเช้ากันแล้วแหละคือเราไปจิบไวน์แหละแล้วก็ไปไหว้พระคือส่วนใหญ่คนที่เห็นวัดอรุณเนี่ยเห็นตอนกลางคืนค่ะเพราะว่าก็ไปนั่งกินข้าวไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยอยากเล่นกับสีก็คือว่า sunrise เนี่ยปกติมันจะสีส้มกับสีแดงเนาะแต่ว่าด้วยความที่เรามักจะไปเห็นวัดอรุณตอนกลางคืนก็เลยเล่นกับสีเหลืองของพระจันทร์นะคะก็เลยกลายเป็น yellow sunrise อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็พยายามทำงานให้เรียบที่สุดเพราะว่าคือวิวของวัดอรุณเนี่ยสวยงามที่สุดในโลกอันนึงเลยนะคะเพราะนั้นเราก็พยายามทำให้งานเนี่ยเรียบที่สุดแล้วทำตัวเป็นเหมือนกรอบรูปที่พยายามจะเฟรมให้เรามองเห็นวัดอรุณในอีกมุมหนึ่งนะคะส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่บ้านนพวงศ์นะคะอันนี้สวยงามมากเพราะว่าตัวบ้านนพวงศ์เองเนี่ยก็สวยงามมากนะคะอยู่ด้านหลังของถนนราชดำเนินนะคะแล้วก็เราก็เลยเลือกใช้ธีมที่ชื่อว่า White Monster นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะสีขาวมันก็เหมือนเป็นสีที่ สีเริ่มต้นของทุกๆอย่างนะคะทีนี้บ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านเก่าที่ค่อนข้างมีความประณีตเรียบร้อยเขาจะมีห้องน้ำชาเล็กๆที่เรารู้สึกว่าปกติสีขาวมันจะดูเหมือนเป็นสีที่อ่อนโยนแรงไม่ได้แบบรุนแรงมากอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอยากสร้าง perception ใหม่โดยการให้สีขาวเนี่ยมันดูเป็น monster นะคะก็เดี๋ยวลองไปดูได้ว่าดอกไม้สีขาวทั้งหลายที่ดูเหมือนอ่อนโยน soft จังเลยเนี่ยมันจะดูเหมือนกำลังเขมือบห้องน้ำชานี้นะคะเพราะว่าห้องก็จะห้องเล็กๆนะคะคืออยากให้รู้สึกว่าแบบดอกไม้สีขาวมันไม่ได้มีแค่แบบความสงบหรือว่าอะไรอยากได้มิติใหม่ๆของการสื่อสารของดอกไม้ด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมางานนะคะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดอะไรต่างๆก็ซาลงแล้วนะคะแล้วพวกเราก็รู้สึกว่าอยากออกจากบ้านแล้วเนาะอยากให้ไปเดินเที่ยวอยู่ในเมืองเก่ากันนะคะไปดูชีวิตชีวาของผู้คนแล้วก็ให้เมืองมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะคิดว่าอั้นกันมานานแล้วนะคะแล้วก็ฝากให้ดอกไม้ในปากคลองได้ไปเบิกบานไป pop up เป็นสีสันให้กับย่านเก่าอยากให้มองเห็นศักยภาพใหม่ๆของ คนในปากคลองด้วยซึ่งจริงๆคนที่เป็นศิลปินจริงๆก็คือพี่ๆที่ร้านดอกไม้ .com เนี่ยนะคะน้องก็แค่ช่วยกันคิดคอนเซปต์ซึ่งหลายๆครั้งคิดแล้วเขาก็หัวเราะกลับมาเราก็แบบโอ้คือแบบโดนหัวเราะเยาะกลับมาว่าโอ้จานอันนี้มันโอ้อะไรแบบอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะดูแต่เส้นระนาบตามสไตล์แบบดีไซเนอร์เนาะพี่เขาก็จะมีความรู้ด้านดอกไม้ที่แบบจานอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นไปดูศักยภาพของการทำงานร่วมกันนะคะของดีไซเนอร์สมัครเล่น <laughs> ของพี่ปากคลองที่เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็ไปดูว่าโรงแรมเก่าๆที่อยู่ในย่านเก่าเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะเราจะได้ช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยค่ะ